ไหว้พระพร้อมกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจริยาเมโหติโห
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะ
อามะโหติ
สาธุให้มีปัญญาทรงจำทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาเรียนเรื่อง วิญญาณปัจจยานามรูปังกันเพิ่มเติม ในส่วนของ การเกิดขึ้นของรูปนะคะ รูปธรรม ซึ่งเมื่อ สองครั้งที่ผ่านมาก็คือวันอาทิตย์ ที่ผ่านมาเราได้เรียนในส่วนของ วิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนาม นะคะ ทีนี้ในส่วนของการเป็นวิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนามนี่ก็ต้องมีรูปเกิดขึ้นมาด้วย ทีนี้ในส่วนตรงนี้นี่จะเอามา ขยาย อีกนิดนึงนะคะในส่วนของ นามธรรม ที่เกิดขึ้นมานะ ดูบนกระดานนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์เขียนบนกระดาน จะมีตัวเหตุซึ่งเรียกว่ากรรมวิญญาณจำได้นะคะ กรรมวิญญาณมีทั้งหมด รวมแล้วนะคะจริงๆรวมแล้วมีสามสิบสามนะ นี่นะแต่ว่ากรรมที่จะนำเกิด นำไปปฏิสนธิใหม่เนี่ย แยกออกต่างหาก ส่วนที่ตัดภพตัดชาติก็ต้องแยกออกต่างหากเข้าใจใช่ไหมคะ ฮะทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะเขียนเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า เจตนาเจตสิกนี้ที่ท่านบอกว่าเป็นตัวกรรม เนี่ย ถ้าว่าโดย องค์ของปฏิจจสมุปบาทนะคะเจตนาเจตสิกนี้ก็คือตัว สังขารซึ่งเป็นผลของอวิชชาจำได้นะคะ สังขาร สังขารก็คือตัวปรุงแต่ง ว่าโดยองค์ธรรมเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ ฟังก่อนนะ ว่าโดยองค์ธรรมก็คือเจตนาเจตสิก เจตนาเจตสิกนี่ หนึ่งในเจตสิกห้าสิบสอง เจตสิกมีห้าสิบสองลักษณะใช่ไหมคะ เจตนาเจตสิกนี่ ยกมาหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ด อันนี้ย้อนให้กับท่านที่ จำได้บ้างจำได้นิดหน่อย เกือบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> ฟื้นกันหน่อยนะ เจตนาเจตสิกดวงนี้เนี่ยเป็นสภาพนามธรรมที่อยู่ในกลุ่มของสัพพะจิตตสาธารณะเจตสิกเจ็ดเห็นไหมคะ ยกมา เพราะว่าเขามาประกอบกับจิต นะตัวของเขาเป็นตัวกรรม เจตนาเจตสิกนี่ถ้าว่าโดยคำแปลคือ ชักชวนกระตุ้นใช่ไหมคะชักนำกระตุ้นเตือนกลุ่มของสัมปยุตธรรมที่เกิดกับตนนั้นให้ทำงานหรือว่าทำหน้าที่ของตนของตนนะ เมื่อ เขามาประกอบกับจิตนะคะเขามาประกอบกับจิตที่เป็นอกุศล อกุศลและจิตสิบสอง เขาก็กระตุ้นเตือนกลุ่มของ นามธรรมที่เกิดร่วมกันกับเขานะคะ